ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณอยู่ในกลุ่มเทรดกลุ่มเดิมเนี่ยแหละ มีคนอยู่คนหนึ่งที่ทุกคนมองว่า โห พี่คนนี้แม่งโคตรเฮง เทรดอะไรก็โดน พอร์ตเขาดูนิ่ง กราฟขึ้นเรื่อยๆ เวลาลงรูปกำไรก็เหมือนง่ายไปหมด ในหัวเรามาคิดว่า เขาคงมีอะไรลับๆ สักอย่าง อินดี้ลับ สูตรลับ ห้องลับ หรือไม่ก็แค่ดวงโคตรดี แต่ใน The Little Book of Market Wizards สิ่งที่โผล่ขึ้นมาซ้ำๆจากปากเทรดเดอร์ระดับพ่อมดคือ คนที่รวยจากตลาดจริงๆ ไม่ได้ชนะเพราะจังหวะดี แต่ชนะเพราะเขาทำการบ้านหนักกว่าที่คุณคิด ไม่ใช่แค่เปิดกราฟแล้วกด แต่คือชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น ชั่วโมงที่ไม่มีใครกดไลค์ให้ ชั่วโมงที่นั่งอยู่หน้าจอคนเดียว น่าเบื่อ แต่กำลังสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองทีละนิด วันนี้ผมอยากเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมาว่า หลังฉากของคำว่าโชคดีมันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วสุดท้ายเราจะลงมาที่แผนง่ายๆ ตารางซ้อมวันละ ยี่สิบ นาที ที่คุณทำได้จริงแม้จะยุ่งแค่ไหนก็ตาม ทั้งหมดนี้เพื่อการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน คุณต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองทุกครั้งนะครับ เริ่มจากภาพที่เราเห็นก่อน เวลาเรามองคนที่รวยจากตลาด สิ่งที่เราเห็นคือภาพปลายทาง เราเห็นภาพพอร์ตที่โตแล้ว เห็นยอดถอน เห็นไลฟ์สไตล์ตอนเขาพูดเรื่องตลาด สมองเราชอบเติมคำอธิบายง่ายๆ เขาเก่ง เขาเฮง เขามีของ แล้วก็จบแค่นั้น แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ทำคือ มันเปิดม่านให้เราดูว่า ก่อนจะมาถึงภาพสวยๆ ตรงนั้น พวกเขาผ่านอะไรที่น่าเบื่อและซ้ำซากมาบ้าง เทรดเดอร์ระดับ Market Wizard แทบทุกคนมีคำตอบคล้ายๆ กันว่า สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นคือการบ้าน การบ้านที่ไม่มีใครมานั่งถ่ายรูปลง Facebook การบ้านที่ไม่มีใครมาโพสต์อวดในกลุ่ม แต่เป็นการบ้านที่แยกคนเล่นๆ ออกจากคนที่ทำตลาดเป็นอาชีพจริงๆ ลองแยกให้ดูทีละอย่างนะครับ ว่างานที่ไม่มีใครเห็นมันมีอะไรบ้าง อย่างแรก บันทึก คนทั่วไปจำแต่ผลลัพธ์ วันนี้กำไรเท่าไหร่ วันนี้ขาดทุนเท่าไหร่ แล้วก็ปล่อยผ่าน แต่คนที่เอาจริง เขาบันทึกว่าเข้าเพราะอะไร ออกเพราะอะไร รู้สึกยังไงตอนกด มีอะไรที่แหกกฎ แล้วผลออกมาเป็นยังไง เขาไม่ได้อยากรู้แค่ว่าไม้หนึ่งชนะหรือแพ้ เขาอยากรู้ว่ารูปแบบการตัดสินใจแบบไหนที่ทำให้เขาได้เปรียบในระยะยาว และรูปแบบแบบไหนที่ทำให้พอร์ตเขารั่วโดยไม่รู้ตัว บันทึกของเขาเลยไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นกระจกสะท้อนนิสัยของตัวเองในตลาด ตรงนี้แหละครับที่คนส่วนใหญ่ขี้เกียจทำเพราะมันไม่สนุก มันไม่ให้โดพามีนเหมือนตอนดูกราฟแล้วกด แต่มันคือจุดที่เขาเริ่มดีกว่าคนอื่นทีละนิด อย่างที่ สอง ทดสอบ เวลาคุณเห็นรูปแบบอะไรสักอย่างบนกราฟ คุณคิดยังไง คนส่วนใหญ่เห็นแท่งสวยๆ ครั้งหนึ่งแล้วสรุปทันทีว่ามันใช่แล้ว เอาไปใช้เลย แทงจริงเลย แต่คนที่รวยจากตลาดเขาไม่รีบแบบนั้น เขาจะดึงกราฟย้อนหลังมาดู ถ้าเกิดรูปแบบนี้ขึ้น สิบ ครั้ง ร้อยครั้ง ผลลัพธ์เฉลี่ยเป็นยังไง ที่ชนะชนะแบบไหน ที่แพ้แพ้เพราะอะไร บางคนใช้เครื่องมือช่วย Backtest บางคนไล่ดูย้อนหลังด้วยตัวเอง แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน เขามองแบบสถิติ ไม่ใช่มองแบบความรู้สึกดีครั้งเดียวแล้วเชื่อเลย แล้วระหว่างที่เขานั่งเลื่อนกราฟย้อนหลัง ขีดเส้น เช็คจุดเข้าจุดออก คนอื่นอาจจะกำลังไถ TikTok กำลังหาห้องสัญญาณใหม่ กำลังถามว่าคืนนี้ทองขึ้นหรือลงดี ช่องว่างมันเริ่มใหญ่ขึ้นจากตรงนี้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาทุ่มเวลาไปกับงานที่ไม่มีใครแย่งกันทำ อย่างที่ สาม ทบทวน หลังจบวันเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำอะไร ปิดจอแล้วหนีไปจากกราฟให้ไกลที่สุด เพราะเจ็บใจ เหนื่อยหรือดีใจเกินไป แต่คนที่เอาจริง หลังจบวันเขามองย้อนกลับไป วันนี้เราทำอะไรที่เข้ากับระบบ วันนี้เราทำอะไรที่หลุดจากระบบ ถ้าให้เล่นซ้ำอีกครั้ง เราจะทำเหมือนเดิมไหม เขาไม่ใช้คำว่าวันนี้เฮง วันนี้ซวย เขาใช้คำว่าวันนี้เราทำตามแผนได้ดีแค่ไหน การทบทวนคือสะพานที่เชื่อมระหว่างประสบการณ์กับบทเรียนจริง ๆ ถ้าคุณมีประสบการณ์แต่ไม่ทบทวน คุณก็แค่สะสมความจำที่ปวดหัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณทบทวน คุณจะเริ่มเห็น pattern ของตัวเอง และปรับมันได้ทีละนิด นี่แหละครับ งานที่ไม่มีใครเห็น งานที่ไม่มีกราฟสวยๆ ให้ถ่ายรูปโชว์ แต่เป็นงานที่ทำให้คนกลุ่มเล็กๆ ยืนอยู่ฝั่งที่รอดและโตได้ในระยะยาว ตรงนี้เดี๋ยวผมขอแทรกสั้นๆ นิดนึงนะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณไม่ได้อยากแค่เทรดเอาสนุกแล้ว คุณเริ่มสนใจคำว่าระบบ วินัย การบ้านมากขึ้น ตอนนี้ผมมีอีบุ๊กที่สรุปเรื่องจิตวิทยา วินัย และการบริหารความเสี่ยงแบบเอาไปใช้จริงในชีวิตเทรดของคุณ ในแพ็คเดียวกันมี checklist มูลค่า หกร้อยสิบแปด บาท เอาไว้เช็คตัวเองก่อนเข้าเทรดทุกครั้ง ว่าคุณกำลังกดเพราะหลักฐานหรือเพราะอารมณ์ ตอนนี้กำลังจัดโปรจาก พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Uniwell Market โบรกเกอร์สำหรับเทรดเดอร์ที่อยากเริ่มต้นแบบเป็นระบบ เนื้อหาทั้งหมดเพื่อการศึกษาไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ทุกการตัดสินใจอยู่ที่คุณและความเสี่ยงที่คุณรับได้ โอเค เรากลับมาที่เรื่องการบ้านของเทรดเดอร์กันต่อครับ ทีนี้คุณอาจจะคิดว่า โอเค เข้าใจแล้วว่าคนที่รวยจากตลาดเขาทำการบ้านเยอะ แต่คำถามคือ แล้วถ้าผมไม่ใช่สายเต็มเวลา ผมทำงานประจำ ผมมีครอบครัว ผมต้องดูแลอย่างอื่นด้วย ผมจะเอาเวลาที่ไหนมาทำการบ้าน นี่คือจุดที่ผมอยากให้คุณผ่อนลมหายใจลงนิดนึงครับ เพราะการบ้านไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก สาม ชั่วโมงต่อวัน คุณเริ่มจาก ยี่สิบ นาทีที่ตั้งใจจริง ๆ ก็ได้ ผมจะให้แผนซ้อมง่ายๆ ตารางซ้อมวันละ ยี่สิบ นาที ที่ถ้าคุณทำจริงจังต่อเนื่อง แค่ หนึ่ง เดือน คุณจะรู้สึกได้เองเลยว่า มุมมองต่อการเทรดของคุณกำลังเปลี่ยน ลองจินตนาการว่าทุกวันไม่ว่าคุณจะเทรดหรือไม่เทรด คุณให้ของขวัญตัวเองเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีสำหรับการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น ยี่สิบ นาทีนี้แบ่งแบบนี้ครับ ห้า นาทีแรกทบทวน สิบห้า นาทีถัดมาแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงทดสอบกับช่วงเตรียมล่วงหน้า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังละเอียดทีละส่วน ห้า นาทีแรกทบทวนวันนี้ ถ้าวันนี้คุณเทรด ให้คุณเปิดบันทึกหรือเปิดประวัติออเดอร์ เลือกมาดูแค่ หนึ่งถึงสอง ไม้ ไม่ต้องดูทั้งหมด เดี๋ยวจะล้าเกินไป ถามตัวเอง สามคำถาม หนึ่ง. ไม้นี้เราเข้าตามแผนไหม สอง. ตอนเข้าเรารู้สึกอะไรอยู่ กลัว เสียดาย หรือชัดเจน สาม. ถ้าให้เล่นใหม่ เราจะทำเหมือนเดิมไหม ถ้าไม่ทำอะไรต่างไป เขียนคำตอบสั้นๆ ก็ได้ ไม่ต้องเขียนเรียงความ เป้าหมายคือให้สมองเราเชื่อมโยงระหว่างการกระทำกับผลลัพธ์ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เทรด ให้คุณเลือกออเดอร์จากวันก่อนหน้ามาดู ใช้คำถามเดียวกัน คุณก็ยังได้บทเรียนเพิ่มอยู่ดี ห้า นาทีนี้เหมือนคุณกำลังเปิดไฟฉาย ส่องเข้าไปในนิสัยของตัวเองทีละนิด สิบห้า นาทีถัดมาแบ่งเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที ใช้สำหรับทดสอบ เลือกหนึ่งไอเดียที่คุณใช้เทรดอยู่ เช่น เล่น reject ที่โซนสำคัญ หรือเล่นตามเทรนด์เมื่อราคาเบรกโครงสร้าง หรือเข้าเมื่อแท่งยืนยันรูปแบบที่คุณเชื่อถือ ย้อนไปดูกราฟย้อนหลัง ไม่ต้องเยอะ เลือกเฉพาะช่วงเวลาเดียว เช่น frame day ย้อนหลัง สาม เดือน แล้วถามว่าถ้าเราใช้เงื่อนไขแบบนี้จริง ๆ เราจะเข้าออกตรงไหนบ้าง คุณไม่ต้องแม่นทุกจุด แต่ให้จดไว้คร่าวๆว่า ถ้าเข้าแบบนี้ ชนะประมาณกี่ครั้ง แพ้ประมาณกี่ครั้งกำไรต่อไม้โดยเฉลี่ยเทียบกับขาดทุนต่อไม้เป็นยังไง อย่างนี้ก็เริ่มมีภาพคร่าวๆแล้ว สิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆ แต่คือคุณเริ่มคิดเป็นภาพรวมและเป็นสถิติ ไม่ใช่คิดจาก สองถึงสาม ไม้ล่าสุดที่เพิ่งแพ้หรือเพิ่งชนะ ช่วงที่ สอง ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีสุดท้าย ใช้สำหรับเตรียมตัววันถัดไป เปิดกราฟเฟรมใหญ่ก่อน ถามตัวเองว่า ตอนนี้ตลาดอยู่ในโหมดไหนกำลังเป็นเทรนด์ขึ้นหรือลง หรือกำลัง sideway มีโซนราคาตรงไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษ เช่น โซนที่ราคากลับตัวบ่อยๆ หรือโซนที่เพิ่งเบรกออกมาแรงๆ จากนั้นจดโน้ตสั้นๆว่า ถ้าราคาไปถึงโซนนี้ ผมจะมองหาอะไร ผมจะรอสัญญาณแบบไหน และผมจะเสี่ยงเท่าไหร่
คุณไม่ได้กำลังทำนายว่าพรุ่งนี้มันจะไปทางไหน แต่คุณกำลังเตรียมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น คุณจะตอบสนองยังไงแบบเป็นระบบ ยี่สิบ นาทีตรงนี้ ถ้าคุณทำทุกวัน มันจะเริ่มสะสมกลายเป็นทักษะจริง ๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าคุณรู้จักระบบของตัวเองชัดขึ้น รู้ข้อดีข้อเสียของมันมากขึ้น รู้ว่าคุณควรเล่นตรงไหน และควรหลีกเลี่ยงตรงไหน แทนที่จะเข้าไม้เพราะรู้สึกว่าน่าจะใช่ คุณจะเริ่มเข้าไม้เพราะนี่คือสถานการณ์ที่เรารู้จัก เราทดสอบมาแล้ว เรารู้ว่าจะเสี่ยงเท่าไหร่ และเรารู้ว่าจะยอมรับผลยังไง ความรู้สึกตรงนี้ต่างจากการเทรดแบบลุ้นเยอะมาก สุดท้ายผมอยากฝากภาพนี้ไว้ครับ คนที่รวยจากตลาดไม่ได้มีแค่จังหวะดี เขามีชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น ชั่วโมงที่นั่งเงียบๆอยู่กับกราฟย้อนหลัง ชั่วโมงที่นั่งเขียนบันทึกคนเดียว ชั่วโมงที่นั่งทบทวนว่าตัวเองพลาดตรงไหน ความสำเร็จของเขาไม่ได้สร้างตอนที่หน้าจอเขียว แต่มันถูกสร้างตอนกลางคืนที่เขายังนั่งทำการบ้านอยู่ ในวันที่คนส่วนใหญ่ปิดจอแล้วไปหาอะไรอย่างอื่นทำ คุณไม่จำเป็นต้องลอกชีวิตเขามาทั้งหมด แต่คุณสามารถหยิบแก่นมาใช้ได้ แก่นนั้นคือ อย่าให้คำว่าโชคดี มาบังความจริงว่าเขาทำงานหนักกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ขี้เกียจทำ ถ้าคุณเริ่มจาก ยี่สิบ นาทีต่อวัน ตั้งใจจริง ๆ ทำบันทึก ทดสอบ ทบทวน วางแผน ทำไปเรื่อยๆ สักหนึ่งเดือน คุณจะเริ่มเห็นความต่าง ถ้าทำไป สาม เดือน หก เดือน คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ระหว่างคนที่ดูเหมือนโชคดี กับคนที่ดูเหมือนซวยตลอด สิ่งที่ต่างกันจริง ๆ ไม่ใช่ดวง แต่คือการบ้านที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แล้ววันหนึ่งข้างหน้า เมื่อมีคนมองคุณและพูดว่า พี่นี่เฮงเนอะ เทรดอะไรก็ได้กำไร คุณจะยิ้มนิด ๆ ในใจ เพราะคุณรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องเฮงหรอก มันคือการบ้านยิบย่อยที่คุณยอมทำตอนที่คนอื่นไม่ทำ เริ่มวันนี้ด้วย ยี่สิบ นาที ง่าย ๆ แค่นั้นเองครับ